รถกระบะบรรทุกทรายมีกระบะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีขนาดกว้าง 2 เมตรถ้าต้องการบรรทุกทรายจำนวน 54 ลูกบาศก์เมตรจะต้องใช้รถขนทรายพร้อมกันกี่คัน
โอ้โห คิดไม่ออก
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยิ้มน้อย yimyai ครับผมวันนี้เรามีการประลองความรู้กันเกิดขึ้นแน่นอนครับในบ้านอาณาจักรออสนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับผมจะมีการแข่งประลองความรู้ด้วยความรู้ชั้นป .4 ถ้าใครตอบผิดเกี่ยวกับความรู้ในป .4 ที่พี่ยิ้มถามไปตอบไม่ได้โดนแน่นอนเลยใช่ปะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปหาความรู้ เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ยเขาสนุกสนานแต่ตัวเศร้ามากเลยอ่ะตัวแบบไม่สู้กล้องกับเขาเลยอ่ะ
ก็เขาคิดเรื่องโยชิอยู่อะดิ
เป็นอะไรอ่ะไหนเล่าให้เขาฟังนี่อ่ะเป็นยังไง
ตอนเนี้ยโยชิอะมันจะเข้าโรงเรียนแล้วจะถึงเกณฑ์เข้าโรงเรียนแล้วเนี่ยเขากำลังจะวางแผนเข้าโรงเรียนให้โยชิตอนเนี้ยโยชิอะมันจะอนุบาลแล้วเนี่ยเตรียมอนุบาลก็ไม่ได้เข้าจะถึงเข้าอนุบาลแล้วเนี่ยอีกประมาณ
แล้ว อ๋อ
2-3 เดือนเนี่ยเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะให้โยชิไปเรียนโรงเรียนไหนดีอะไรยังไงเด็กสมัยเนี้ยตัวดูดิเรียนออนไลน์ไหนจะเน็ตก็ไม่ดีแล้วสิ่งรอบข้างเยอะใครมันจะไปรู้เรื่องวะแล้วลูกเราจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
พูดอีกก็ถูกอีกเดี๋ยวนี้เขาก็เห็นโอ้โหหลายคนหลายบ้านเลยพ่อแม่เนี่ยต้องสละเวลามาสอนลูก
เลี้ยงลูกด้วยสอนลูกด้วย
แล้วก็อะไรอะเรียน
เหมือนจะเป็นครูแล้วเนี่ยทุกวันนี้
<laughs> ต้องแบบแล้วให้ไปเรียนออนไลน์เรียนที่ไหนอะเผลอหันหลังแผบมันเปิด YouTube หันหลังแผบมันเปิด YouTube วันนี้เหมาะเลย
ทำไมอะ
เกมที่เขาจะให้ตัวเล่นวันนี้ที่เขากำลังจะแหมท้าคนในบ้านกับความรู้ป .4 เนี่ยเหมาะเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่า
ได้
ตัวเล่นกับเขา
การบ้านที่ครูเอาให้หนูเฮ็ดบ่ได้บ่ได้อีหลี
นี่ขนาดต้องขนาดนี้เลยเหรอ ฮะต้องว่าขนาดนี้เลยเหรอ
สวัสดีครับอาจารย์วันนี้ผมมา present งาน
เดี๋ยวก่อนที่คุณจะ present คุณมาตอบคำถามให้ได้สัก2 ข้อก่อน
<laughs> มาดินี่แต่งตัวพร้อมแล้วไม่ว่าจะเป็นไทยสังคมอังกฤษเวทคณิตอะไร
เอาวิชาอะไรพูดมา
ผมคิดว่าผมจะต้องเลือกภาษาอังกฤษ ภาษาสังคม
ฉันจะถามคำถามคุณเลยนะคุณพร้อมนะ
เชอโถมา
การทำเครื่องสังคโลกในสมัยสุโขทัยได้รับการถ่ายทอดมาจากชาติใดอาหรับ 2 มาลายู 3 ชวา 4 จีน
สังคโลกก็คือถ้วยไหจานชามต่างๆเครื่องไหเครื่องชามสังคโลก
อ๋อได้รับ ในสมัยสุโขทัยด้วยนะได้รับการถ่ายทอดชาติใด
พูดง่ายๆว่าอิทธิพลว่างั้นเถอะผมขอตอบเลยแล้วกันอาหรับ
จริงไหมเนี่ย
จร
เป็นคำตอบสุดท้ายนะ
ิงๆคำตอบสุดท้าย
อาหรับเป็นคำตอบที่
ใช่ ถูกต้อง
ผิดนะคะมันมาจากประเทศจีน
ตอบอะไร
อย่าบอกว่าเธอเสียใจ
มาหัดกันบ้างฉลาดนะเหรอตัว
แน่นอน
จะเลือกอะไรมาว่ามา
เขาขอวิทยาศาสตร์มา
วิทยาศาสตร์
เอาข้อยากที่สุดมาหนึ่งข้อ
มีข้อ1ถึงข้อ32นักเรียนโบเลือกมาเลย
วิทยาศาสตร์ข้อ10
คำถามถามว่าข้อใดเป็นวิธีการปรับปรุงคุณภาพดินให้ดีขึ้นข้อที่1ทำทางระบายน้ำในพื้นที่เพาะปลูกข้อขอไข่ปลูกพืชตระกูลถั่วสลับกับพืชเดิมข้อที่3ปลูกพืชแบบขั้นบันไดในบริเวณลาดชันข้อที่4ปลูกพืชชนิดเดิมที่ให้ผลผลิตดีซ้ำๆกันในพื้นที่เดิม
ขอตอบข้อ2ปลูกพืชตระกูลถั่ว
ไม่คิดเลยเหรอ ไม่คิดเลยเหรอ
เขามั่นใจมากเพราะเขาเป็นลูกเกษตรกร
ข้อที่2เป็นคำตอบที่ถูกต้องโอ้โห I feel good ฮะอ้าวแม่มา
อยากเล่นเปล่า
เฮ้ยตัวเอากล้องมาดิโหถ่ายหน่อยดิเด็กนักเรียนคนนี้
โอ้โห
สาวกระโปรงเหียนมือนี่ไปเรียนแล้วบ่
อยากเล่นเหรอ
นั่นในหัวหนูไปนะ
เห็นเราเล่นสนุก นี่ก็มานี่ก็มาคือวันนี้ยิ้มกำลังเล่นประลองความรู้วิชาป.4 กับโบอยู่เพราะว่าจะต้องเอาไปสอนลูกทุกวันนี้เรียนออนไลน์ไงเรียนออนไลน์แล้วมันไม่ค่อยเรียนเด็กไม่ค่อยเรียน
ต้องฝึกเราต้องฝึกใช่ไหม
ก็เลยจะมาหาความรู้จากทุกๆคนเนี่ยดูที่ว่าแค่ป.4 ตอบได้ไหมเอางี้ดีกว่ามีการเดิมพันนิดนึงให้เลยข้อละ100ถ้าตอบถูก
ให้เลยข้อละ100ถ้าตอบถูก
กติกาเกมนี้นะครับนักเรียนตอบถูกข้อละ100 บาทครับเอาไปเลยคุณครูมีให้เสมอแต่ถ้าตอบผิดจะโดนอย่างงี้ บอกมาเลยดีกว่าว่านักเรียนทั้ง3 คน
เอาเหอะเอาเหอะเอาเหอะอยากตอบแล้ว
ถนัดวิชาอะไรมากที่สุด
มีวิชาอะไรบ้าง
วิทย์คณิตไทยสังคมอังกฤษเอาอะไรนักเรียนยังคณิตนักเรียนยังถนัดคณิตนะครับนักเรียนชาติ
พ่ออะไร คณิต ฮะ
เอาวิชาอะไร
เอาอังกฤษครับ
เนี่ยเห็นไหม
เอา
หนูถนัดวิชาอะไรมากที่สุดคะนักเรียนลีขา
วิชาภาษาไทย
วิท
โอ้ยระแวง
ย์ ระแวง
โอ้โห
ข้อสอบมีทั้งหมด20 ข้อ
สี่
คุณครูจะให้นักเรียนเลือกมา 1 ข้อค่ะ
ข้อเดียว เอาข้อหนึ่ง
ข้อ1เลยเหรอคะโอ้โห
โอ้โหเลือกง่ายจัง
อ่ะฟังคำถามดีๆนะคะเด็กชายยังคำถามรถกระบะบรรทุกทรายมีกระบะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีขนาดกว้าง2 เมตรยาว3 เมตรสูง 1.5 เมตรถ้าต้องการบรรทุกทรายจำนวน54 ลูกบาศก์เมตรจะต้องใช้รถขนทรายพร้อมกันกี่คัน
โอ้โห คิดไม่ออก
ฉันยอมแพ้แล้ว
เด็กนักเรียนชาติเชิญลูกเชิญเชิญ
นะนักเรียนชาติไปนั่งตรงโน้น
เดี๋ยวให้ช่วยกันเลยนักเรียนชาติมาลูกมา
นักเรียนชาติวิชาอะไรคะ
ภาษาอังกฤษ
อังกฤษด้วยภาษาบ้านเกิดเขาคำถามมีทั้งหมด40 ข้อให้เลือกมา1ถึง 40
เอาเลขอะไร
เอา15ครับครู
ข้อ 15นะครับข้อ 15 Look at the thing and the best
โอเคครับ
Pen a rubber how much your hair
พรุ่งนี้ผมลา
ป่วยแล้วลูก เอาไปอ่านลูกเอาไปอ่าน
ไหนอ่านให้เพื่อนๆฟังสิ
นักเรียนอ่านให้เพื่อนๆฟังสิลูก
โม
ลูก
โอ
แอด
นึกไม่ออกเว้ย
ข้อ3ครู
ตอบข้อ3ใช่ไหม16 บาท
16
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
ทำดีแล้วเราพยายามที่สุดแล้ว
ถึงคิวเด็กหญิงลี
ถือตาแม่
เด็กหญิงลีเลือกอะไรนะคะภาษาไทยใช่ไหมลูกโอ้หน้าตาเรานี่ไทยเดิมสุดๆเลยนะภาษาไทยลูกนะภาษาไทยมีทั้งหมด32ข้อเด็กหญิงลีจะเลือกข้อไหนคะ
เอาข้อ27
คำถามสำนวนไทยในข้อใดสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของสมชายสมชายเนี่ยพาผู้หญิงนะลูกนะเป็นคนรักของเขาไปกินข้าวในโอกาสพิเศษเมื่อถึงเวลาจ่ายตังค์นะลูกนะค่าอาหารเนี่ยก็ตังค์ไม่พอจ่ายเขาเลยแก้ปัญหาโดยการแอบถอดนาฬิกาแล้วก็จ่ายเงินแทนเพื่อเป็นค่าอาหารเพิ่มเติมข้อใดของสำนวนนี้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่สมชายที่เกิดขึ้นอัดยายซื้อขนมยายขายผ้าเอาหน้ารอดตกกระไดพลอยโจรตำน้ำพริกลอยแม่น้ำ
อุ้ยเด็กเดี๋ยวนี้มันเรียนอะไรยากจังตอบอะไรวะเนี่ยข้อหนึ่งเว้ย
เป็นคำตอบสุดท้ายหรือเปล่าลูก ตอบอะไรลูกอัดยาขนมยายเหรอลูก
ค่ะคุณครู
เฮ้ยแม่ไม่ใช่
คิดได้ยังไงเนี่ยใช่ไหมลูก
ไม่ใช่แม่ข้อ2เชื่อหนูดิเนี่ยหนู search มาแล้วมันรวบรวมข้อมูลทุกอย่างเอาไว้ในนี้หมดแล้วแม่ตอบตามหนูเชื่อหนู
อ่ะ
ข้อ2
เชื่อเด็กหญิงโบขายผ้าเอาหน้ารอดใช่ไหมขายผ้าเอาหน้ารอดเป็นคำตอบที่
ชัวร์
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง นักเรียนรู้ไหมว่าวันนี้คำถามที่คุณครูยิ้มเนี่ยเอามาถามนักเรียนเนี่ยได้มาจากไหน
ไม่รู้ครับ
คุณครูได้ความรู้ได้คำถามดีๆพวกนี้ที่มาถามนักเรียนเนี่ยจากแอป StartDee แอป StartDee นะช่วยเรื่องทำการบ้านมีครบทุกวิชาหลักเลยแค่กดค้นหาหัวข้อที่สนใจก็เจอเลยทำให้มีเวลามากขึ้นพอลูกสามารถค้นหาสิ่งที่น่าสนใจด้วยตัวเองได้เลยและทำการบ้านเองได้ด้วยนะมีที่หาข้อมูลที่แม่นยำทำให้พ่อกับแม่เงี้ยได้มีเวลาทำงานบ้านได้อย่างเต็มที่และยังช่วยเรื่องเวลาที่ลูกๆเนี่ยใกล้จะสอบแอป StartDee เนี่ยช่วยได้เลยนะมีคลิปวิดีโอแบบฝึกหัดและโน้ตสรุปให้ทบทวนและยังสามารถทบทวนได้อีกช่วงปิดเทอมเลยนะเด็กๆเพราะเดี๋ยวโควิดหายเนี่ยนักเรียนก็ต้องกลับไปเรียนกันนะคุ้มค่ามากๆเลยนะทุกคนนะเรียนได้ทุกวิชาไม่อั้นเพียงแค่วันละ10 บาทเองถูกกว่าเรียนพิเศษ10 เท่าเลยนะแม่
โห
เป็นไง
โคตรคุ้มเลยเนาะ
แอปเดียวจบที่เดียวตั้งแต่ป.4 ถึงม.6 มีเนื้อหาครบทุกวิชารองรับทุกระบบมีวิดีโอกว่า 10,000 วิดีโอไม่ว่าจะเป็นแบบฝึกหัดคลังข้อสอบ O-NET GAT PAT กว่า 20,000 ข้อและยังมีโน้ตสรุปกว่า 3,000 อัน แถมยังมีทักษะนอกห้องเรียนอีกมากมาย นอกจากนี้นะครับ ยังมีฟีเจอร์ที่ยังช่วยให้การเรียนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Study Planner ที่ช่วยจัดตารางการเรียนแหมเหมือนมี planner ส่วนตัว Study Report รายงานผลการเรียนเทคโนโลยีสุดล้ำ ช่วยวิเคราะห์และแนะนำบทเรียนต่างๆ Study World เรียนไปได้แต้ม เอาไปสะสมเหรียญแต่งตัวตัวละคร พร้อมคู่หูรู้ใจ เลี้ยงสัตว์ออนไลน์ และใหม่เลยนะครับ Study Playlist Playlist ที่คุณครู StartDee รวบรวมเนื้อหา และวิดีโอต่างๆ ให้เลือกตามหมวดหมู่ยอดนิยม และเป้าหมายการเรียนของน้องๆ มากมาย คุณภาพเยี่ยมเลยครับแอปเลย เนื้อหานี่ไม่ต้องกลัวเลยครับ ถูกต้องแม่นยำอย่างแน่นอน ใช้ได้จริงประหยัดเวลาอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทุกคนนะฮะ ไปดูหน้าต่างแอปพลิเคชันของแอป StartDee นะ ว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะลูกนะ นี่ อันนี้คือหน้าต่างของแอป StartDee นะคะ
ค่ะ
เราก็ยังสามารถเลือกระดับชั้นและสายการเรียนได้นะลูกนะนี่ไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยมอะไรหรือจะเป็นบุคคลธรรมดาคุณครูเลือกได้หมด และยังมีสายการเรียนอีกคณิตวิทย์อังกฤษภาษาไทยสังคม มีเนื้อหาครบทุกวิชาหลักเลยนะคะ นักเรียนขาและเขายังมี floating icon นะ ที่สำหรับโปรโมทอีเวนต์พิเศษเขาจะเด้งปึ้งขึ้นมาเลย เช่นไม่ว่าจะเป็นไร้สาระเลยก็มี หรือจะเป็นการจำลองสอบสนามก็มี และยังมีหัวข้อย่อยในแต่ละวิชาด้วย อย่างพี่ยิ้มเนี่ยเลือกวิทยาศาสตร์เห็นไหมวิทยาศาสตร์ประถมปลายป.4 แล้วก็เลือกเห็นไหมเนี่ยมีการเรียนรู้รอบตัวโอ้โหแบบพืชดอกมวลและน้ำหนักอะไรเงี้ยโอ้โหแยกแยะมากมายเลย ของเขานะยังสามารถแบ่งเนื้อหาในแต่ละวิชาเป็นหัวข้อย่อย ง่ายต่อการค้นหามากๆเลยเห็นไหมนี่ หรือจะกดค้นหาหัวข้อที่สนใจเลยก็ได้ คลิกเข้าไปในช่องค้นหาเลยด้านบนนี่พิมพ์เข้าไปเลยสนใจอะไรอ่ะสมมติว่าสนใจดอกไม้เอ๊ะนี่ไงพืชนี่ไงพืชดอก เห็นไหมมาแล้วนี่ไงส่วนต่างๆของพืชนี่นะครับน้องๆเส้นทางการเรียนรู้ในแต่ละหัวข้อย่อยมันก็จะประกอบด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่ประกอบด้วยวิดีโอแอนิเมชันต่างๆนะครับนี่แบบฝึกหัดและสรุปให้ดูด้วยเข้าใจง่ายหลังจากเรียนจบนะเขายังให้เหรียญเพื่อนำไปแต่งตัวละครของเราได้อีกด้วยเข้ามาเรียน
อ๋อมาเป็นวิดีโอให้ดูเลย
นี่ไง แล้วก็มีเหรียญให้เห็นไหมเนี่ยมี
เฮ้ยแจ๋วอ่ะ
ในแต่ละวิดีโอนะทุกคนที่เข้ามานะจะมีโหมดแบ่งเรื่องในแต่ละเรื่องด้วยเนี่ยอย่างเช่นของพี่ที่เข้ามานะก็เป็นการวิธีการหาแรงลับจากการวาดภาพอะไรต่างๆนานานี่ดูตามนี้ได้เลยการสร้างรูปสามเหลี่ยมโอ้เยอะแยะมากมายช่วยให้นักเรียนนะเห็นภาพรวมของคลิปวิดีโอและยังสามารถกดข้ามไปยังหัวข้อที่อยากจะเรียนรู้ได้เลยนี่อยากจะดูตรงไหนก็กดเลยเรายังมีแบบฝึกหัดต่อท้ายวิดีโอให้ดูอีกและพร้อมเฉลยละเอียดทุกข้อเลยนะหลังจากที่ดูวิดีโอจบแล้วก็มาประลองความรู้ที่เรียนมาได้เลยและ ยังมีโน้ตสรุปหลังเรียนให้อีกด้วย เข้าใจง่ายช่วยให้เข้าใจบทเรียนแบบเข้าใจบทเรียนได้มากขึ้นเลยและยังมีสรุปหลังเรียนด้วยนะทุกคนเป็นบทสรุปที่เราได้เรียนมานี่เราก็เข้าไปดูเลยอุ้ยพร้อมเฉลยอุ้ยเยอะแยะมากมาย เข้าใจง่ายช่วยให้เข้าใจบทเรียนได้มากขึ้นเลยนะครับต่อไปเราจะไปตะลุยโจทย์กันแล้วนะแล้วก็ลองทำข้อสอบกันเลย
เหมือนที่เราเอาคำถามมาเล่นกันวันนี้ตัวลองเข้าให้น้องดูดิ
อันที่เราแข่งกันเลยใช่ไหมมีตะลุยโจทย์และก็ทำโจทย์ช่วยให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกทำมีโจทย์และข้อสอบมากมายเลยเอาสังคมมาสังคมคลังข้อสอบนี่เห็นไหมและนี่แหละที่พี่ยิ้มเข้าไปทำข้อสอบกันนี่เริ่มทำข้อสอบเห็นไหมมาแล้ว
เข้าไปทำได้เลยเพราะว่า
ลองเข้าไปทำได้เลย
เขารวบรวมข้อมูลย้อนหลังไม่ว่าจะเป็นข้อสอบโอเน็ตหรืออะไรพวกนี้เข้ามาอยู่ในแอปนี้หมดแล้ว
GAT PAT ใช่และยังสามารถทำจริงแล้วก็ทดสอบจริงมีเวลากำหนดจริงเหมือนลงสนามสอบจริงๆด้วยนี่ไง1 ชั่วโมง59ให้เวลา2ชั่วโมงแหละโอ้โห80ข้อวิชานอกห้องเรียนความรู้นอกห้องเรียนบนแอป
เวลา
StartDee ที่นี่ช่วยให้น้องๆนะครับพัฒนาทักษะในทุกๆด้านเลยรอบรู้รอบด้านในศตวรรษที่21นี้ไม่ว่าจะเป็นการเงินสุขภาพดิจิตอลสิ่งแวดล้อมเพศศึกษา StartDee Playlist ต่อเลย playlist ที่คุณครู StartDee รวมเนื้อหาต่างๆให้เลือกตามหมวดหมู่ยอดนิยมเลยและตามเป้าหมายการเรียนรู้ของน้องๆเลย Study Planner นะครับน้องๆน้องๆสามารถเข้าไปเนี่ยสามารถจัดเรียงตารางเรียนของน้องๆเองเลยก็ได้หรือจะให้แอปพลิเคชันจัดเรียงให้ก็ได้ช่วยให้น้องๆนะครับบริหารเวลาในชีวิตได้ดีขึ้นนอกจากนี้นะครับน้องๆยังมีประวัติการเรียนด้วยให้เราได้ดูว่าเราพัฒนามากยิ่งขึ้นแค่ไหนนี่ตรงนี้เลยนี่พี่ยิ้มเข้าไปให้ดูแล้วตอนนี้เราเรียนไปทั้งหมดนะ10 นาที เรายังไม่มีประวัติการเรียนเพราะว่าเรายังไม่ได้เรียน เขานะจะแสดงผลรายวิชาเลยนะเพื่อแสดงศักยภาพของการเรียนของน้องๆให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเลยต่อมานะน้องๆพี่ยิ้มจะพาเข้าไปดูการจัดอันดับและหนังสือปริศนาเข้าไปเลยที่ตัวเรานี่ไงเห็นไหม
ตัวเราก็จะมีแบบว่าไอคอนใช่ไหม
ใช่นี่ไงไอคอนตัวเรานี่ไงเป็นหัวเขียวเนี่ยหัวเขียว
แล้วก็จะมีแบบ นี่ของ นี่พี่โบเอง
นี่แล้วก็หนังสือปริศนานะครับน้องๆนะครับสามารถจัดอันดับและสามารถติดตามเพื่อนๆบนแอป StartDee เช็คอินทุกวันรับไปเลยเหรียญ StartDee พี่ยิ้มสร้างตัวละครเล่นดีฝ่าเราสามารถนำเหรียญจากการเข้าเรียนจากการทำแบบฝึกหัดนะมาสร้างตัวละครของเราอ่านสรุปเพื่อมาแต่งตัวแบบสร้างสรรค์ได้ด้วยแต่งตัวเป็นตัวละครบน StartDee World ของเราเนี่ยได้เลยและนี่ก็คือคู่หู StartDee ของพี่ยิ้มยิ่งเรียนยิ่งสนุกพร้อมคู่หูคู่ใจเลยเลี้ยงสัตว์ออนไลน์ได้ด้วยนะ
ไหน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 
มาเริ่มกันเลยไหมอันนี้ต้องเป็นนกแน่ๆเลย
ฟักไข่อ๋อมันยังฟักอยู่อ๋อตัวต้องกระเทาะเหรอเฮ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ไง
น้องๆเฮ้ ยเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับแอป StartDee ยังไม่หมดนะครับยังมี special promotion ให้น้องๆได้รับรู้อีกมาเดี๋ยวจะโม้ให้ฟังว่ามีอะไรบ้างพิเศษเลยใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจตอนนี้นะครับเพียงทักเข้าไปที่ Line ตรงนี้ Line @startdee หรือ inbox เข้าไปที่Facebook Fanpage StartDee เลยครับตรงนี้เลยบอกเขาไปเลยว่ามาจากช่อง Yimnoi Yimyai นะครับมีโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมายรอน้องๆอยู่เลยลดแรงแซงทางโค้งแบบอย่างนี้เลยลดมากกว่า 40% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจ1 ปีการศึกษาเลยนะครับบอกเลยว่าเรียนยาวๆเลยนะครับไปถึงปีหน้าเลย30 เมษายนปี 2565 จากราคานะครับ 3,500 บาทเหลือเพียง 1,800 บาทเท่านั้นระยะเวลานะครับโปรโมชั่นเพียง 5 วันเท่านั้นนะครับและนอกจากนี้นะครับแอป StartDee ยังมีแพ็กเกจใหม่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ English Academy by StartDee นะครับผมที่จะทำให้น้องๆเนี่ยเรียนจบและพูดได้ทันทีเลยและยังสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงด้วยซึ่งตอนนี้นะครับกำลังเปิดให้น้องๆเข้าไปทดลองและสอบวัดระดับฟรีอยู่ด้วยตอนนี้เหมาะกับน้องๆตั้งแต่อายุ 7-18 ปีที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษนี่บอกเลยนะเรียนออนไลน์สดกับเจ้าของภาษาเลยนะและมีครูไทยคอยดูแลคอยประกบเลยมีครบทุกทักษะทั้งฟังทั้งพูดทั้งอ่านทั้งเขียนหลักสูตรนี้นะครับมาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เรียนจบพูดได้ทันที confirm คือเป็นการเรียนแบบออนไลน์แบบโต้ตอบนะครับสนุกกับการเรียนไปพร้อมๆกันเลยสมัครวันนี้รับส่วนลดสูงสุดถึง 4,000 บาทจาก 6,900 เหลือเพียง 2,900 บาทเท่านั้นเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆเด็กนักเรียนทั้งหลายคุ้มค่าครบคุณภาพเยี่ยมไหมครับผมไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วนะมีแอปพลิเคชันดีๆอย่างนี้คอยช่วยตัวอยู่
เฮ้ยดีนะตัวมีครบจบในที่เดียวเลยแบบไม่ต้องไปไหนเลยจบจริงๆ
ครบจริงๆครบจริงๆถ้าผู้ปกครองหรือน้องๆคนไหนนะครับสนใจพี่ยิ้มนะครับแนะนำเลยแอป StartDee พี่ยิ้มทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่าพี่ยิ้มก็กำลังจะใช้สอนน้องโยชิอยู่เหมือนกันติดต่อไปสอบถามกันได้เลยทั้งไลน์ทั้งเฟซทั้งเพจวันนี้พี่ยิ้มลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ